King Power เข้าใจนักเดินทาง PTT Global Chemical เป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
ชุมชนเปลี่ยนโลกยกระดับศักยภาพของชุมชนแบบบูรณาการน้อมนำหลักการทรงงานเป็นหัวใจในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนผนึกกับการมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งของชุมชนพร้อมแรงสนับสนุนทรงพลังโดยกระทรวงมหาดไทย สำหรับชุมชนเปลี่ยนโลกในวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมารู้จักกับโครงการซ่อมแซมระบบประปาเพื่อการเกษตรที่หมู่บ้านกลางเหนือหมู่ 7 ตำบลควนเมาอำเภอรัศดาจังหวัดตรังกันครับซึ่งหมู่บ้านกลางเหนือนั้นเป็นหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 ระดับประเทศที่มีการขุดลอกฝายนำน้ำไปใช้ประโยชน์ในหมู่บ้านเพราะโครงการและแนวคิดดีๆในการจัดหาน้ำมาให้แก่ชาวบ้านในชุมชนจึงทำให้ได้รับรางวัลแบบนี้นี่เองเราลองไปฟังความคืบหน้าของโครงการจากคนในพื้นที่กันครับ
สำหรับหมู่บ้านบ้านกลางเหนือเนี่ย ประสบภัยปัญหาเรื่องของภัยแล้งเนี่ยเป็นประจำทุกปีนะครับโดยเฉพาะปีต้นปีของพ.ศ. 2559 เนี่ยถือว่าเป็นปีที่วิกฤตนะครับแต่หลังจากที่ทางหมู่บ้าน ได้รับงบประมาณมา 200,000 บาท
ได้นำมาใช้ ในการ ปรับปรุงขุดลอกนะครับคลองที่กักเก็บน้ำประปาของหมู่บ้านนะครับโดยหลักการแล้วนะครับก็ได้อาศัยประชาคมของหมู่บ้านเอาขั้นตอนความจำเป็นของชาวบ้านในเรื่องอันดับแรกก็เรื่องแหล่งน้ำนะครับ
คือเริ่มจากดูดน้ำจากน้ำธรรมชาติหรือน้ำผิวดินขึ้นมาแล้วผสมปูนขาวแล้วก็ สารส้มเพื่อมันตกตะกอนแล้วน้ำจะไหลลงไปสู่แท้งเก็บผ่านสายกรองขึ้นมาแล้วก็ดูดขอจ่าย แล้วก็จ่ายไป ตามหมู่บ้านต่างๆ
ชาวบ้านในหมู่บ้านได้รับประโยชน์จากโครงการดีๆแบบนี้อย่างไรบ้างครับ
เรื่องผลประโยชน์นะครับ 100% จะใช้เป็นในเรื่องของการบริโภคเอามาใช้นะครับ
ปัจจุบันเรามีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์แบบนะครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ทำการเกษตรเนี่ยก็สามารถที่จะแก้ปัญหา จากภัยแล้งได้
แหล่งน้ำที่นี่นะครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สามารถหล่อเลี้ยงพี่น้องในชุมชนนะครับ90 กว่าครัวเรือนและขยายผลไป3หมู่บ้านนะครับทำให้เกิดประโยชน์ที่แท้จริงตรงนี้นะครับถือว่าทรงประเด็นตามแนวทางพระราชดำรินะครับที่ได้ นำเงิน 200,000 บาทมาใช้ในการขุดลอก ลำคลองในหมู่บ้านนะครับ
โครงการระบบประปาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงได้ดำเนินการสำเร็จไปแล้วถึง 70% ซึ่งในปัจจุบันชาวบ้านและเกษตรกรบ้านกลางเหนือก็มีน้ำใช้ในการทำการเกษตรเกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้อย่างยั่งยืนสามารถพึ่งพาตนเองและยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักตามแนวพระราชดำริเป็นโครงการที่ดีจริงๆครับและก็ถือเป็นความโชคดีของหมู่บ้านที่ทางรัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโครงการจึงสามารถนำประโยชน์และความสุขมาสู่คนในหมู่บ้านให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ยังไงล่ะครับ กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงที่ 2 กันแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนคนทำนาเกลือตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม กับคุณโตบุญปลอดเจริญฤทธิ์เพื่อจะมาดูกระบวนการเกิดเกลือด้วยกัน คุณโตครับ กว่าจะเป็นเกลือเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ตัวนี้จะเป็นโมเดลง่ายๆเกี่ยวกับกระบวนการการทำนาเกลือนะน้ำก็จะเข้ามาสู่นาอันแรกเลยคือเขาเรียกว่านาวัง นาวังเนี่ยสามารถเก็บไปอยู่ก่อนจะมีกุ้งหอยปูปลา อยู่เยอะพอเข้ามาปั๊บเดือนประมาณเดือนพฤศจิกา หลังก่อนที่เราออกพรรษาพอออกพรรษาปั๊บชาวบ้านจะเริ่มลงมือกันทำนาเกลือแล้วชาวบ้านพอแรกนาเสร็จก็เก็บไอตัวขี้แดดนาเกลือ ต้องเก็บสมัยก่อนนะฮะไอตัวนี้จะเป็นตัวปัญหา ต้องเก็บไอตัวขี้แดดนาเกลือออกก่อนนะฮะเห็นไหมสมัยก่อนเขาเรียกดินหนังหมาไม่มีประโยชน์เลยพอมาผมทำงานวิจัยก็เปลี่ยนชื่อพอเก็บออกหมดปั๊บถึงปล่อยน้ำนาวังเข้ามาสู่นาแต่ละนา ตึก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 มาพอน้ำก็เข้ามาสู่นาหนึ่งตากหนึ่งตากสองตากสามนาตากผมมีประมาณหลายอันประมาณ7อันความเค็มก็ขึ้นอยู่กับแดด ก็บอกว่าขึ้นอยู่กับแดดเลยถ้าแดดดีก็ปล่อยน้ำเข้ามาอีกเรื่อยๆนา1วัน2วัน3วันเข้ามาสู่อีกอันหนึ่งคือเขาเรียกนาอันที่3เขาเรียกกันนารองเชื้อความเค็มก็จะเข้มข้นอีกไปเรื่อยๆเข้าสู่นาอันที่4เขาเรียกว่านาเชื้อ พอนาเชื้อความเค็มก็เข้มอีกข้นไปอีกไปเรื่อยๆก็จะมีเกลืออีกชนิดหนึ่งคือเขาเรียกว่าเกลือจืด ชาวบ้านผมก็เรียกเกลือจืดในภาษาวิทยาคือแคลเซียมซัลเฟตหรือยิปซัมเค็มจนจืดเลย แล้วเกลือจืดเนี่ยเอาไปทำแป้งพอกหน้าเอาไปคั่วหรือไปสตุซะเอาไปพอกหน้าพอน้ำเข้าสู่นาเชื้อเนี่ยเค็มเสร็จเข้าสู่นาสุดท้ายเขาเรียกนาปรง ปล่อยน้ำนาอันเชื้อนะครับเข้าสู่นาปรงวันแรกเราได้ดอกเกลือ เป็นเกลือป่นด้วยธรรมชาติเค็มไม่มากครับเขาก็ใช้ระบบช้อน ใช้ช้อนใช้ฉบกช้อนสมัยก่อนเขายังไม่รู้จักผมก็เลยไปให้คุณพ่อ พ่อลองช้อนในตัวนี้ให้ผมหน่อยดิพอช้อนปั๊บเอาไปทำอาหาร อร่อยตัวนี้โอ้โหราคาสุดยอดตัวนี้เป็นสิ่งที่ไฮไลท์ที่สุดเลยที่แบบชาวบ้านต้องเอาไปเป็นประโยชน์
โอ้โห หลังจากช้อนดอกเกลือขึ้นมาแล้วทำอะไรต่อครับเนี่ย
พอได้ดอกเกลือ1วันดอกเกลือแล้วนี่ตอนนี้เราได้ทุกวันเลย1วัน2วัน3วันถึงประมาณ20วัน เกลือมันก็ตกเป็นชั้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 นเราก็ได้เกลือต่างๆให้เราเห็นเราได้เกลือขาว เกลือนี่ขาวคัดถ้าเราเป็นกองๆแล้วนะพอเราลื้อเกลืออะไรนะจะเป็นกองๆเกลือขาวนี่เอาไปทำขนมจีนเอาไปทำอะไรได้เกลือกลางก็เอาไปดองผักดองปลาทำน้ำปลา อะไรซะเกลือดำนี่เอาไปทำไอติม ต่างๆนี่เห็นไหมแล้วเกลืออีกถ้าเค็มจัดอีก เค็มจัดอยู่ที่นาอันนี้คือเขาเรียกนาปรงเค็มจัดเค็มประมาณร่วม30 ดีกรีร้อนจัดหรือเค็มจัดเราจะได้ดีเกลือ เขาเรียกว่าดีเกลือเค็มจนขม ภาษาวิทย์ก็คือแมกนีเซียม เค็มจนขมเอาเป็นยาถ่ายเราก็จะมีเกลืออีกชนิดหนึ่งอันนี้จะเป็นความเชื่อ อันนี้คือเรามีเกลือตัวผู้ เกลือตัวผู้นี่เอาไปทำยาอันนี้มันเป็นความเชื่อยังไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์ แต่อันนี้เป็นความเชื่อเด็กที่เป็นซางในคอหรืออะไรต่างๆเขาจะฝาดคอใช้เกลือตัวผู้แล้วบอกเกลือตัวเมียนะครับเกลือตัวเมียก็เม็ดแบนๆเกลือตัวเมียก็เม็ดแบนๆนี่คือเกลือตัวผู้ มันก็จะแตกต่างถ้าดีเกลือที่เราโชว์ให้เห็นปั๊บมันจะแหลมๆเลยแต่ตอนนี้มันเจออะไร มันบดกัน มันละเอียดแล้วแต่เค็มจนขม และอีกอันหนึ่ง เขาเรียกว่าดินฝุ่น ดินฝุ่นที่อยู่แถวคันนานะครับเดือนมีนาเมษามันร้อน อากาศร้อนเลยดินแห้งดินฝุ่นพวกเราก็เอาฝุ่นเตะฝุ่นใส่กระสอบซะขาย เอาฝุ่นไปทำไข่เค็ม ที่นี่เราก็สอนทำไข่เค็มไปด้วยไปในตัวแล้วเอาดินฝุ่นมาทำเห็นไหมทุกอย่างจากที่นาเกลือเราสามารถให้เป็นประโยชน์ได้ จากพื้นที่นาเกลือจนผักพื้นบ้านผักชะครามเกิดขึ้นอยู่แถวนาเกลือเนี่ยเต็มไปหมดเลยเอามาเป็นประโยชน์ทำอาหาร เอาไปทำอาหารทำอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะครับพื้นที่นาเกลือครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่านาเกลือจะสร้างผลผลิตได้หลากหลายขนาดนี้ แล้วเมื่อกี้พูดถึงขี้แดดนาเกลือมันคืออะไรหรอครับ
ตัวขี้แดดนาเกลือชาวบ้านเขาเรียกดินหนังหมา นะมันไม่มีประโยชน์เลยทุกปีนะเราต้องเอาออกทิ้งตรงนี้เป็นพื้นที่ที่จะกองขี้แดดนาเกลือเป็นขนเขาต่อ1ไร่เนี่ยหรือ1ไอ้กระทงเนี่ยประมาณ 3-4 ตัน ต่อสมัยก่อนต้องขนทิ้งประจำพอขนทิ้งไว้เนี่ยเป็นหนึ่งคืนข่าวปั๊บฝนตกชาวบ้านก็กินแตงไทยแตงโมก็โยนเปลือกทิ้งบ้างเกินเม็ดทิ้งบ้างอะไรบ้าง มันบังเอิญผมเนี่ยตอนนั้นมันมีเพิงอยู่เนี้ย มันก็แตงไทยแตงโมมันขึ้นเองขึ้นเต็มไอ้พื้นที่ตรงนี้หมดเลยลูกก็โอ้โหใหญ่ๆเลยแตงโมนี่ถ้าไม่หวานเนี่ยโอ้โหแตงไทยเนี่ยลูกก็ 5-6 โลตำลึงก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยเราบังเอิญเราไปเจอตัวนี้ก็เลยมีพี่คนอยู่ที่ในไอ้สำนักงานอยู่อีกที่หนึ่งบอกพี่มาทำงานวิจัยกับผมไหม ก็เลยบอกเฮ้ยวิจัยเราบอกเอาไอ้ดินหนังหมาตัวเนี้ยสมัยก่อนเขาเรียกดินหนังหมาก็เลยมาทำของงานวิจัยของงานวิจัยกับสกวคือสำนักงานวิจัยแห่งชาติขอมัน 75,000 บาท ก็ไปนะฮะสารพัดทุกดิบเรานึกว่ามันจะไม่ได้ของจะไม่ได้ทุนให้เราหรอกจนมาต่อสู้ จนมาผ่านพ้นมาผลสำเร็จว่าเราเอาไปให้เครือข่ายเราใช้ก็คือแม่กองเรามีสวนส้มสวนมะพร้าวสวนลิ้นจี่เองเราก็เอาไปให้พวกเราที่ทำสวนส้ม บอกอาจารย์ใช้ไอ้ขี้แดดนาเกลือผมไหมก็เลยให้อาจารย์อาจารย์บอกเฮ้ยดีดีดีเอามาผมก็ยกไปให้อาจารย์ตอนก่อนขับมอเตอร์ไซค์ไปให้ใส่ถุงปุ๋ยวิ่งไปให้อาจารย์เลยอาจารย์ก็ใส่ปั๊บผลใหม่ดีเยี่ยมเยี่ยมเลยอาจารย์บอกเฮ้ยโตนี่สุดยอดเลยเอาก็เลยเอาไปให้แกพอให้แกแกก็เลยคุยกันบอกต่อ
ขี้แดดนาเกลือก็คือปุ๋ยชั้นดีที่ได้จากนาเกลือนั่นเอง และยังไงต่อครับคุณโต
แล้วไปเข้าประกวดไปงานส้มโอระดับใหญ่เลยพอได้รางวัลมาปั๊บพี่ๆนักข่าวก็บอกว่าบ้านอาจารย์สมทรงใช้อะไรถึงส้มโอหวานไม่ได้ใช้สารเคมีด้วยไม่ได้ อะไรเลยใช้อินทรีย์โดยตลอดแล้วก็ใช้ขี้แดดนาเกลืออาจารย์ก็บอกว่าถ้ารู้จักขี้แดดนาเกลือต้องมาหาผมเขาก็ให้เบอร์มาหาผมหมดเลยทุกคนมาหาเบอร์ ต้องมาหาคุณโตหาคุณโตผมก็เลยบอกนี่ขี้แดดนาเกลือนี่มันเป็นแบบนี้ไอเนี่ยไอดินหนังหมาตัวเนี้ย พอเรา ก็เลยไปกันใหญ่ว่าโอ้ขี้แดดนาเกลือโอ้นี่เอาไปใส่ส้มโอใส่ตัวนี้ใส่ได้หมดทุกชนิดไม้ขดอกไม้ผลไม้อะไรนี่ก็เลยไปกระจายกันใหญ่มากเลยครับ
แต่ดินที่นี่เป็นดินเค็มเราใช้ขี้แดดนาเกลือมาเป็นปุ๋ยมันก็เหมือนเอาเกลือมาจิ้มเกลือมันจะช่วยบำรุงดินได้ยังไงครับเนี่ยงง
ปุ๋ยทุกอย่างเค็มไหมเอ่ย ปุ๋ยทุกอย่างเค็มหมดละปุ๋ยสูตร15 16 17 18 20เค็มหมดละแต่ถ้าใส่เยอะตาย ไอ้ขี้แดดนาเกลือผมก็เค็ม มันเค็มไม่มากเค็มมีคือขี้แดดนาเกลือมันมีอินทรีย์อยู่ในครบหมดเลยมีธาตุอาหารมีไอโพแทสเซียมแคลเซียมมีธาตุอาหารหมดคือขี้แดดนาเกลือหรือตัวจุลินทรีย์หรือแพลงก์ตอนต่างๆมันเกิดจากการซากพืชซากสัตว์ สะสมอยู่ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ความเค็มประมาณ10ฟาดีกรีความเค็มแค่นิดเดียว แล้วบอกเค็มไม่เค็มตอนนี้แผ่นดินโป่งได้ดีด้วย เอาไปให้สัตว์ป่ากินก็ดีด้วยครับ
สำหรับคุณโตเกลือสำคัญขนาดไหนครับ
โอ้ยเกลือของผมก็บอกแล้วเกลือเนี่ยมันเป็นพระเอกนางเอกตัวร้ายตัวโกงตัวประกอบเขาอยู่ในตัว เราขาดเขาไม่ได้เลยใช่ไหมเราตื่นขึ้นมาเราทำยังไงเอ่ยเราแปรงฟันไหม เราต้องใช้เกลืออ่ะเห็นไหมแล้วเกลือมันก็ใช้หมดเลยแต่เราต้องใช้ให้เป็น ถ้าเราใช้ไม่เป็นเกลือก็เป็นตัวฆ่าเราเกลือเรากินมากเป็นไต ถ้าเกลือตัวประกอบเล็กๆทำขนมหวานทำอะไรต่างๆต้องใช้เกลือ ก็บอกแล้วเกลือผมอยู่กับเกลือมาโดยตลอดถึงว่าต้องรู้จักบางคนว่าพี่โตไอ้พี่โตเนี่ยมันรู้หมดเลยแต่ให้เกลือมันเป็นประโยชน์ให้มากที่สุดแล้วอยู่ในเกลือเกลือต้องทำอะไรให้มันเป็นตังค์ให้เราได้มากที่สุดผมถึงมีการจัดตั้งเป็นโรงเรียนนาเกลือเป็นศูนย์การท่องเที่ยวเป็นอะไรเป็นในตัวด้วยนะครับ
แม่ ฟังคุณโตเล่าแล้วเห็นด้วยเลยนะครับว่านาเกลือไม่ได้มีดีที่เกลือเท่านั้นแต่ผลผลิตที่ได้จากนาเกลือยังนำมาต่อยอดใช้ประโยชน์และเพิ่มมูลค่าให้กับชาวนาเกลือได้อีกมากมายแถมยังมีพืชบางชนิดที่ขึ้นแต่ในเฉพาะนาเกลือเท่านั้นและมีคุณค่าต่อระบบนิเวศอีกด้วยช่วงหน้าเราจะไปดูของจริงด้วยกันแต่ตอนนี้พักสักครู่ก่อนนะครับ
โตนี่มันทำไม่ได้หรอกแต่ผมต้องทำให้ได้ ผมคิดแหวกนอกกรอบจากในหนังสือแต่ผมรู้นอกหนังสือด้วยทั้งในหนังสือผมก็ต้องรู้ด้วยอย่าไปคิดตามนายสั่งนายบางทีนะไม่รู้ผมเจ้าถิ่นนายไม่รู้นายเป็นเจ้าพ่อจากที่อื่นมาเจ้าพ่อเจ้าถิ่นใครแจ๋วกันผมต้องแหวกแนวให้ได้ว่าคุณแจ๋ววันไหนผมต้องแจ๋วฝ่า